ก็สวัสดีนะคะ มาพบกับนกอยู่กินวิถีอีสานนะคะ มื้อนี้นะคะ นกก็สิพามาเบิ่งฟักข้าวลูกสุกนะคะเนาะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็สิมาเว้าเรื่องการกินต้านโรคนะคะเนาะ อันนี้ก็คือว่าประสบการณ์จริงจากโตของนกเองนะคะเนาะ ซึ่งว่าโตของนกเองเนี่ยคือว่าแต่กี้นะคะ นกเป็นมะเร็งนะคะเนาะ บัดนี้ช่วงไปอยู่กับทวดนะคะ ทวดนกเพิ่นก็รักษานกนะคะเนาะ เพราะว่าทวดเพิ่นเป็นหมอยาหมอโบราณค่ะ ก็รักษานก แล้วก็จนเฒ่าซุมื้อนี้ก็คือว่าหาย แต่ว่าอยู่ในช่วงระยะเวลาที่ว่านกไปอยู่กับเพิ่นน่ะ ส่วนมากแล้วเพิ่นจะเน้นเป็นพวกสมุนไพรน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็สิเป็นพวกพืชผักผลไม้ตามฤดูกาลที่แบบว่าของชาวบ้านนะคะเนาะ คือว่าบ่ได้ซื้อของแพงอิหยังมากมายนะคะเนาะ ก็สิกินผัก มีสี่หญ้าตามพื้นบ้านที่ว่าเขาออกมาขาย หรือว่าไทบ้านเขาเจ้าเอามาฝากนะคะ ก็สิกินเป็นแบบลักษณะจั่งซั้นนะคะเนาะ อันนี้ก็ฟักข้าวก็เป็นอีกหนึ่งสมุนไพรนะคะเนาะ ที่ว่าช่วงที่ว่านกเป็น นกเอาทวดเพิ่นเฮ็ดให้กินนะคะเนาะ อันนี้นกกินไปแล้วเด้อค่ะ ว่างหั้นเนาะ พอดีไอ้คลิปมันตัดเด้อค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้เด้อค่ะ เฮาก็สิเอาเม็ดออกนะคะ เพื่อนๆ พี่ อันนี้เฮาก็สิเอาเม็ดออก พอเอาเม็ดออกลักษณะจั่งซี้เด้อค่ะนี่ เนี่ย เฮาเอาเม็ดออก เฮาขวดเม็ดออก เม็ดนี่ก็สามารถที่จะเอาไปตากแดด แล้วก็เฮ็ดเป็นพันธุ์ได้อีกค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ นกก็เอามาขยายพันธุ์ไว้อยู่บ้านค่ะ ปลูกเอาไว้ถ้ากินเนี่ยค่ะ พอเฮาได้ลักษณะจั่งซี้เด้อค่ะ เนี่ย ช้อนแรกเด้อค่ะ ช้อนแรกนะคะ ช้อนแรกที่มันมีเมือกๆ ติดอย่างเงี้ยค่ะ นี่ ช้อนแรกเนี่ยค่ะ ที่มีเมือกแดงๆ นะคะ ที่มีเมือกแดงๆ ติดลักษณะประมาณนี้ อันนี้กินลงไปเลยค่ะ ถ้ากินต้านโรคนะคะ บ่จำเป็นที่จะต้องมีรสชาตินะคะเนาะ เพราะว่าลูกฟักข้าว ถ้าเป็นลูกสุกของเขาเนี่ย จากที่ว่านกกินมาหลายๆ ปีนะคะ ตั้งแต่ช่วงที่อยู่กับทวดก็ดี หรือว่าตอนช่วงที่ว่านกหายแล้ว นกมาอยู่บ้านก็ดีนะคะเนาะ ก็คือว่าของเขามันสิบ่ค่อยมีรสชาตินะคะ มันก็ ถ้าคนบ่มักรสชาติก็สิยีๆ จักหน่อยนะคะ แต่ว่านกกินได้นะคะเนาะ อันเนี้ยค่ะ บางลูกนะคะ มันก็จะมีรสชาติเปรี้ยว บางลูกก็สิบ่มีรสชาตินะคะ แต่ว่าลูกนี่มันก็บ่ค่อยมีรสชาติดอกค่ะเนาะ เพราะว่าฟักข้าวถามว่าแซ่บบ่ มันก็เป็นรสชาติแบบธรรมชาติอะ แต่ว่ามันก็สิมีโตสมุนไพรนะคะเนาะ เพราะว่าอาหารนะคะ หรือว่าเป็นพวกผลไม้ จำพวกที่ว่าของธรรมชาตินะคะ อันนี้บ่ได้ฉีดยา บ่ได้อิหยังเลยนะคะ พวกเนี้ยแฮ่งดี เวลาเรากินเข้าไปเนี่ย คือว่ามันสิ หนึ่ง ขับถ่ายง่าย สอง ก็คือว่าย่อยง่ายนะคะเนาะ แล้วก็บ่มีเนื้อสัตว์นะคะ แล้วเวลาเรากินลงไปเนี่ย คือว่าถ้าคนเป็นโรคอย่างนกเนี่ย คืออย่างเป็นมะเร็ง คือแต่กี้นกเป็นเนาะค่ะเนาะ เนื้อสัตว์นี่คือว่าห้ามเลยนะคะเนาะ ทวด ส่วนมากแล้วทวดจะให้นกกินพวก เพิ่นสิเฮ็ดกับข้าวให้นกก็เป็นพวกปลา โดนๆ นะคะ กินปลา ส่วนมากก็สิเน้นไปทางผักหลายๆ นะคะ แล้วก็จะเป็นผลไม้ตามฤดูกาลอยู่แถบภาคอีสานนะคะ แล้วก็เป็นสมุนไพรตามที่ว่าทวดเพิ่นเคยรักษาคนมานะคะเนาะ อันนี้ก็สิเป็นอีกหนึ่งสมุนไพรเนี่ยค่ะ เนี่ย พอเฮาขูดขวดๆ จั่งซี้แล้ว เฮาก็กินจนหมดอะค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เฮาก็ ทวดนกเพิ่นจะไปล้างน้ำ ล้างนะคะ ล้าง ล้าง ล้างจนกว่าสิเห็นแก่นดำนะคะ เห็นแก่นดำของเม็ดอะ แล้วเพิ่นก็จั่งสิเอาไปตากนะคะ เนี่ย เห็นแก่นดำ นี่ค่ะ เห็นแก่นดำตัวเนี่ย เพิ่นก็สิขวด เนี่ยค่ะ เนี่ย เพิ่นก็สิขวดตัวเมือกๆ ก็ออก แล้วก็สิแยกใส่ขวดไว้นะคะเนาะ แล้วก็สิเอาไป อันนี้ผสมกับสมุนไพรตัวอื่นนะคะ เนี่ยก็สิเป็นประมาณนี้นะคะ จั่งใดคลิปนี้นะคะ นกก็เอามาให้เบิ่งประมาณนี้นะคะเนาะ ก็เป็นฟักข้าวลูกสุกนะคะ ที่เป็นสมุนไพรที่ช่วงนกเคยกินนะคะ แต่ถ้าเฮาจะกินแบบให้มีรสชาตินะคะ เฮาก็กินใส่น้ำผึ้งนะคะเนาะ แต่ว่าช่วงเป็นนี่บ่มีน้ำผึ้งบ่มีหยังนะคะ กินแบบเพียวๆ นะคะเนาะ อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ นะคะเนาะ ก็เอามาให้เบิ่งอีกนะคะเนาะ เพราะว่าช่วงนี้คือว่าฟักข้าวเนี่ย ลูกสุกของเขามันก็สิมีหลายนะคะ ของอยู่บ้านนกอะ ก็สิประมาณนี้นะคะ ถ้าผู้ใดเป็นก็กินพืชผักที่แบบว่าปลอดสารพิษนะคะ แล้วก็มีรสชาติออกขมๆ นิดนึงนะคะ ดีต่อร่างกาย ดีต่อสุขภาพค่ะ แล้วก็ คือมันสิขับถ่ายง่าย และในร่างกายของเฮามันก็สิต้านโรคได้หลาย ได้ดี แล้วก็สิหายเป็นปกติค่ะ ทุกอย่างนะคะ ขึ้นอยู่กับใจเฮาว่าเฮาสิสู้หรือบ่สู้แค่นั้นแหละค่ะเนาะ ถ้าคนเป็นโรคพวกนี้นะคะเนาะ ทุกอย่างขึ้นอยู่ที่ใจนะคะ ว่าจะสู้หรือไม่สู้นะคะ บางคนที่ท้อ แต่ว่านกนี่สู้เต็มล้านค่ะ จนเท่าทุกมื้อนี้ทวดก็รักษานกหายแล้วนะคะ แต่ว่าทุกมื้อนี่ก็กินสมุนไพรตลอดนะคะเนาะ เพราะว่านกก็สิเฮ็ดน้ำหมักเองนะคะเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ไปถ่ายน้ำหมักนะคะ เวลาเข้าสวนก็สิไปถ่ายอยู่สวน เวลาอยู่โซนน้ำหมักก็สิมาน้ำหมัก เวลาอยู่ร้านนะคะก็สิมาร้านนะคะ อันนี้นกก็มาร้านแล้วนะคะเนาะ ก็เลยติดฟักข้าวออกมาแล้วก็มาอัดคลิปให้ได้เบิ่งเนี่ยค่ะ จั่งใดคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ